กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อ่าครับช่วงบ่ายๆครับตอนนี้ทางแอดวิไลครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ห้าเก้าสี่นะครับ เอฟ ซี เพื่อพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับมา อ่าติดตามตัวเลขแนวทางครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมกับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าหลังจากเข้าได้ชุดบนไปแล้วนะครับสามหกตรงๆชุดบนนะครับปูหาเก้าซี ได้นำเสนอแล้วก็ปล่อยตองหวดไปแล้ว อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามใหม่นะครับอ่ายังบ่เห็นคลิปปูนะครับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ เอฟ ซี เฮาเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ อ่าปล่อยไปแล้วครับชุดบน อ่าหลังแตก สาม สาม หกตรงๆนะครับเอามือนี้ทางแอดวิไลครับจะพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมา เอาชุดล่างนะครับ กับปูหาเก้าซี ว่าชุดล่างนะครับแนวทางของปูนะครับงวดนี้ งวดที่ผ่านมาครับมาตั้งแต่เหล็กวิ่งนะครับมาสองนะครับ งวดนี้สุดจับคูของปูจะแตกบอจะเดินต่อบอนะครับหนึ่งสิงหาคม นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเข้าเข้าไปกราบนมัสการปูหาเก้าซีพร้อมๆกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทางครับชุดล่างนะครับหนึ่งสิงหาคม แนวทางตัวเลขจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่อง และก็ ให้ปูนำนะครับเพื่อได้มีกำลังแรงใจคำนวณตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี กันครับ กราบนมัสการครับปู
เจริญพร
มาเอาชุดล่างปูมือนี้
ชุด ล่าง
ครับชุดบนได้ไปแล้วครับเอาชุดล่างฝาก เอฟ ซี ครับปู
หนึ่ง สูตรก่อน
ครับ ครับปูใกล้สิเข้าพรรษาแล้ว เริ่มแนวทางเริ่มเดินแล้วครับ เอฟ ซี มืออื่นนี่เนาะปูเข้าพรรษาเนาะ
อื่น
มืออื่น
วันเขาพรรษา
วันเข้าพรรษา อ่า
พระกับเขาพรรษาเหลือหนึ่งคำพุ่นละ
ครับมืออื่น มืออื่นโง่มเข้าบ่ปูล่างครับปูบนเขาได้ไปแล้ว
ล่าง ล่างงวดความมันเขาแต่รีวิ่งเนาะ
ครับปูเขาวิ่ง
อืมจับพวกเขา ทางมันเขา
งวดนี้ละปู สุดจับคู่แตกล่าง
มันสิ <coughs> มา เขียนทั้งผิด
ครับบอกเขาวันไหนปูมันบอลนี่
วิ่งสองตัว
เจ็ดกับแปดของปู
เจ็ดกับแปด เอาเลขวิ่งเอาสูตรซึ่งมันส้นกันมามาจับเป็นเลขวิ่ง
ส้นหลายสูตรมันบอกปู
อืมมันส้นกันเจ็ดกับแปดมันส้นคือเลขสูตรเป็นเลขเด่นมันเป็นเลขเด่นได้นะก็เลยจับเป็นเลขเด่น
เด็ด อืมครับปู
เสียงอย่างนี้นะ
เจ็ดกับแปด โอ้เจ็ดนี่ ดังมาหลายงวดนั่นเด้ปู หรือสิมางวดนี้ปู
มา
โอ้หนึ่งสองสามเก้าคือติดลัง
สอง ติดล่าง
ครับ วิ่งเจ็ดกับแปด
จับคู่ ที่จับมันคู่ตัว
จับเป็นชุดเต็มเลยน้องปู
สุดเต็ม
อ่าปูว่าจะจับเป็นชุดเต็มให้นะครับ ปูเขียนเขียนคำว่าวิ่งใส่นี่นะปูผู้เพิ่นสับสนก็มี
อันนี้เด้
เออ
ล่างเดี๋ยวก็ที่วิ่งตัวใต้เดี๋ยวเข้าล่ะ
ล่าง เออเอา เอฟ ซี เบิ่งให้ดี เลขวิ่งเจ็ดกับแปดนะครับ เอฟ ซี อ่าปูว่าจะจับเป็นจับให้เบิดเป็นเอาง่ายก็คือชุดเต็ม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้า เป็นแปดอันนี้เจ็ด
อ่าเลขวิ่งปูเน้นเจ็ดนะครับ เอฟ ซี
เจ็ด
เด่นไปที่เจ็ดนะครับ อ่า
สูตรหนึ่งมันเป็นหลักหลักสิบเด้ก็จับตัวผู้นี้เป็นหลักสิบหลักสิบนะแต่ว่ามันก็ได้จับเจ็ดหนึ่ง
ครับ
มันจะเป็นตามธรรมดามันจะเป็นหนึ่งเจ็ดนะแต่มันเองมันมันซับกันพวกนั้นหลายแต่สูตรมันซับกันก็ได้จับนี่ครับ
ครับปู
ให้กลับเอานำ
อืม
เพราะว่าหลักสิบมันเป็นเลขคี่นะ
หลักสิบคือเลขขีดมาปู
เลขคี่แต่ว่าอันมันก็มาส้นกันหลายสูตรคือแปดนำตัวหนึ่งนะครับมันบ่มาตามสูตรคู่คี่จังซี่นะ
ตามสูตร ครับปู
มันสิมาเด่นอยู่ตัวนี้นี่ตัวนี้
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเอาง่ายๆ
มันสิเป็นเลขคันแม่นเอาตัวเลขวิ่งมันสิเป็นหนึ่งนำตัวหนึ่งนะเอาเลขติดตัวหลักสิบตัวพี่มันสิเด่นหนึ่งอยู่
ครับปู อืม ครับ
หนึ่งกับสามมันสิมีคันหนึ่งคันขี่ขี่มาจะเป็นตัวนี้คู่ขี่นี่มันสิเป็นขี่ขี่
แต่มาที่มาตัวตรงเด้อ เอฟ ซี เพราะว่าแนวทางของปูหาเก้าสี่ถือว่ายืนหลักสิบหลักหน่วยนี่แม่นนะครับ เอฟ ซี
นี่ล่ะมาซ้ำนี่ล่ะ
ก็คืองวดที่ผ่านมาชุดบนนี่จะมาสามหกตรงๆ
คันวิ่งก็วิ่งเจ็ดนี่แหละเขียนให้เอา
ครับ อ่า
ที่ว่าว่าเนี่ย
ครับวิ่งเจ็ดกับแปดเด่นไปที่เจ็ดครับ
อยู่เท่านี้ล่ะ
แล้วเราบอกปู
แล้วล่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี กลับมาให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอแล้วก็ให้ปูอธิบายให้ฟังนำอีกรอบหนึ่งนะครับ เอฟ ซี อ่ะ
มันมันสิมีเลขมันสิเป็นสูตรที่หลักสิบมันสิมีห้าเจ็ดแปด
ครับปู
เลขเลขห้ามันบ่เดินจักเทื่อในในในล่างตลอดปีมันสิบ่มีเลขห้าจักเทื่อก็เลยเอาออกซื่อ
อืมแต่ที่จริงสิมีหาอยู่บ่ปู
ๆที่หายตัวหนึ่ง
อืม
แต่คันเพิ่มอีกเป็นเลขหกตัวมันสิเป็นครบครบล่างเลยทั้งหกตัวมันสิมีหนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปดเก้า
ครับ
ที่เป็นครบล่าง
ครับ ก็เลยหามันวางกำลังก็เลยตัดออกไปเลย
หามันอ่อนทั้งบนทั้งล่างเลยตัดออก
ครับ
ในสูตรมันมีอยู่หา
ครับ อืม
บาดมาทวนสถิติของเลขล่างหาอยู่บ่เดินเลย
บ่มาเลยล่าง
บ่มาเลย
ครับ ก็เลยตัดออกไปเลย
ตัดออกไปเลยมันสิมาเดินอยู่เลขอยู่แถวเนี่ย
หนึ่งสองสามเก้าเจ็ดแปด
ซุ่มนี่ เออมันจะอยู่เท่านี้
ครับ
คันหามาปุ๊บก็แปลว่าเฮาช่วยเท่านั้นล่ะ
บ่ช่วยปูถือว่าสูตรเด้ตามสูตร
เออนั่นล่ะ
มันนอนกำลังก็เลยตัดออกไป
ตัดออกไป
ครับ
คันผู้มีทุนซื้อตามที่จับให้นี่ล่ะ
อืม
ถ้าผู้มีเลขเด็ดๆก็มาจับใส่เลขวิ่งเลขวิ่งสองตัวนี่ดุดยากคือว่าคือให้เลขวิ่งสิซุ่มเลขเอาเอาเลขซุ่มมันส้นมามาเป็นเลขวิ่งนี่
ครับ
มันหลุดยากอะนะ
อืม
หมดความนั้นทุนสองกับเก้า บ่สองกับเจ็ดบ่คือสองกับตัวใดดอกแต่สองเหนือกว่าก็เลย พ่วงสองให้
ครับ
วันนี้ เจ็ดกับแปดแล่นกันเคี่ยงกันมาซูซีซูซี ในใจก็เลยว่าเจ็ดสิมา มาเหนือกว่าแปดก็เลยวิ่งสองตัวเจ็ดกับแปด
ครับ
ผู้มาเจ็ดกับแปดมาจับใส่ซุมนี่
ครับ เอาแปดจับหนึ่งใส่หนึ่งใส่สองใส่สามใส่เก้านะครับ เอฟ ซี ง่ายๆคือปูบอกนะครับ ถ้าผู้มักแปด เอาใส่เลยหนึ่งสองสามเก้านั่นคือเลขติดลัง
คันผู้มาแปดกับเจ็ดเอาจับเก้าใส่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามก็ได้นะ
ครับแค่นั้น
คันเลขติดสองนี่สองตัวมาเนี่ยถ้ามันมาตัวเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามมันมันมีเลขซ้ำนี่แหละ
ครับคือยืนให้แล้ว
เอายืนค่าสองตัวตัวยืนว่าบ่บ่มาน่ะนะ
ครับเจ็ดกับแปดมามา
เออครับมันมานี่ก็จับออกนะ
ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ปูวงกลมให้สามคู่เป็นบ่ปู
บ่ผู้ ผู้เขาเจ้าที่มีสูตรเลขของเจ้าเอง สิจับเป็น สิถือกันนะ
ครับ
ทั้งที่ผู้จับบ่ถือผู้เจ้าที่ว่าเก่งในสูตรเลขสูตรหยังเขาเจ้าสิจับได้นะ
ครับ
คันเลขในซุมนี้หาตัวนี้เขาปุ๊บผู้เจ้ามีสูตรเดียวดีเขาเจ้าสิจับถือเลย
แน่นอน
แน่นอนน่ะนะ
ครับ อ่าปูวงกลมให้สามคู่ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็แปดหนึ่ง เลขวิ่งก็คือเด่นเจ็ดแปดยังเป็นตัวรองนะครับบ่ได้ตัดถิ่ม
นี่ก็แปดสามตัวนึงแต่ว่าแห่งบ่นั่น
ครับ เอา ก็สิเหลืออยู่แค่เจ็ดสองเจ็ดเก้าแปดสองแปดสามแปดเก้าสามารถมาได้ปูบ่ได้ตัดถิ่มนะครับ เอฟ ซี อ่า
เจ็ดเจ็ดสองมันนี่ก็งามเหมือนกัน
ครับเพราะว่าทั้งเบิดแนวทางมันก็มีแค่อยู่แปดชุดเนาะปู
พอเล็ดอยู่ดอก
ครับ
แปดสุด
อ่าครับบ่ถือว่าหลายเนาะปู
โอ้ลายใส่ละแต่กี่สี่สิบห้าตัวคนเขาเจ้าซื้อเลขรอบเลขนะ
ครับ อ่าครับอ่า
คนตัวจะคัดได้เลขเก็บตัวเปลี่ยนตัวหายากแท้
อ่าครับแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็
มันเข้า ปัญหามันยากมันบ่เข้าในตัว
ครับจะจากไล่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไป อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณปูนะครับที่แบ่งปันครับแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน เขาพรรษาแล้วเอายาวอย่างเดียวเนาะปู
เข้าอยู่ดอก
ครับสาธุครับปู